ขอต้อนรับกระสุนลูกใหม่กาเบรียลเฮซุสเข้าสู่ถิ่นเอมิเรตสเตเดียมครับ คลิปนี้ฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของกองหน้าคนใหม่ของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ที่เพิ่งมาสวมเสื้ออาร์เซนอลหมาดๆเลยนะครับ โดยเฉลี่ยค่าตัวถึง 45 ล้านปอนด์ครับ ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปครับ คลิปนี้เราจะพูดถึงเขาหน่อย ประวัติเป็นยังไงมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสไตล์การเล่นเขาเป็นยังไง รวมไปถึงไฮไลท์การทำประตูของเขาว่ามีความน่าสนใจดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนติดตามกันได้เลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Suzuki New Suzuki Swift GL Plus สไตล์ท้าทายทุกขีดจำกัดเท่แบบ Unlimit ด้วยชุดแต่งสไตล์สปอร์ตรอบคัน เสริมความสปอร์ตขั้นสุดกับสปอยเลอร์และสเกิร์ตดีไซน์โฉบเฉี่ยว พร้อมเสาอากาศครีบฉลาม และชุดสติกเกอร์ GL Plus สะท้อนเอกลักษณ์ในแบบ Limitless Edition ให้คุณขับสนุกด้วยเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม HEARTECT เทคโนโลยีเฉพาะของ Suzuki ที่จะช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ และประหยัดน้ำมัน สัมผัสดีไซน์สุดเท่ และสมรรถนะสุดท้าทายด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับ ทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ครับเก่งมนชัยอยากชวนทุกคนมาคุยเรื่องฟุตบอล โดยเฉพาะเรื่องราวของศูนย์หน้าคนใหม่ นั่นก็คือกาเบรียลเฮซุสครับกองหน้าทีมชาติบราซิลของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ดีลกันอย่างยาวนานนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็เคาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮซุสจะมาสวมเสื้อให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ครับเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึง 5 ปีเต็มเลยนะครับ แล้วก็กลายเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นกองหน้าทีมชาติบราซิลนะครับ แล้วก็ชื่อกาเบรียลด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมค่อยๆไล่เลียงเรื่องราวของเขาว่าจะมีอะไรยังไงน่าสนใจกันบ้างครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่ากาเบรียลเฮซุสเนี่ยเป็น golden boy นะครับ เป็นนักเตะที่โด่งดังมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ตั้งแต่อายุ 18-19 ปีเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงแล้วนะครับ แล้วก็ย้ายมาเล่นใน Premierleague อังกฤษเนี่ยเร็วมากครับกาเบรียลเฮซุสครับเป็นนักเตะบราซิลที่เกิดที่เซาเปาโลเลยนะครับ เกิดวันที่ 3 เมษายน 2540 นะครับ นี่ผม translate เป็นปีพศให้เสร็จสรรพเลยนะ แล้วก็เป็นกองหน้านะครับที่ไต่เต้ามาตั้งแต่ชุดแบบเด็กๆเลยนะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งคนที่คล้ายๆ นักเตะบราซิลหลายๆ คนที่โด่งดังในโลกฟุตบอลนะครับ ก็คือเป็นคนที่ไม่ได้มีเงินมีทองเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่าบ้านจนเลยก็ว่าได้เล่นฟุตบอลข้างถนนนะครับ ก่อนจะเล่นฟุตบอลเนี่ยอายุ 15-16 เนี่ยยังไป รับจ้างทาสีอยู่ริมถนนอยู่เลยนะครับแล้วก็ติดตามฟุตบอลชื่นชอบฟุตบอลนะครับมีความใฝ่ฝันอยากจะติดทีมชาติบราซิลไปเล่นฟุตบอลโลกนะครับไปคว้าถ้วยแชมป์โลกนะครับแล้วก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักเตะอาชีพครับก่อนที่เขาเนี่ยจะก้าวมาทำตามความฝันนะครับในช่วงต่อมานะครับเดี๋ยวดูเรื่องเงินเงินทองทองกันก่อนสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับย้ายมาอาร์เซนอลเนี่ยด้วยค่าตัว45ล้านปอนด์นะครับแล้วก็เซ็นสัญญา5ปีนะครับรายสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 200,000 บวกลบกันแล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยไม่อยากให้โฟกัสมากนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดราม่าเรื่องของค่าเหนื่อยอีกนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนักเตะอาร์เซนอลที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะทีไรเนี่ยมีปัญหาทุกทีนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้แฟนบอลไปเน้นก็แล้วกันเอาว่าดูเรื่องราวในผลงานในสนามของเขาก็แล้วกันนะครับกาเบรียล เฮซุสปัจจุบันอายุ25ปีนะครับแล้วก็เป็นกองหน้าที่มีส่วนสูง175เซนติเมตรนะครับหนักประมาณ73กิโลกรัมนะครับแล้วก็ถนัดเท้าขวานะครับสามารถเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้านะครับตัวทำเกมได้เลยนะครับทำประตูทะลุทะลวงได้เลยไปเล่นปีกด้านขวาก็ได้ด้วยนะครับสลับมาเล่นด้านซ้ายบางครั้งก็ได้นะครับแต่ว่าศูนย์หน้าตัวเป้ากับด้านขวาเนี่ยจะถูกใช้บ่อยในการเล่นให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาในแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไปดูเส้นทางอาชีพในการเล่นฟุตบอลของเขากันหน่อยก็แล้วกันนะครับเริ่มต้นเล่นทีมแรกนะครับก็คือทีมพาเมลัสในบราซิลนะครับในปี 2015 นู่นเลยนะครับย้อนไปไกลพอสมควรนะตอนนั้นเนี่ยถือว่ายังเป็นเด็กยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะครับขึ้นชุดใหญ่พาเมลัสตั้งแต่อายุเพียงแค่17 ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สามารถทำประตูได้ทำแอสซิสต์ได้นะครับเรียกว่าเป็น golden boy ของวงการฟุตบอลบราซิลนะครับตอนนั้นเนี่ยไปเปรียบเทียบกับโรนัลโด R9 เลยนะครับเรียกได้ว่า เป็นตัวความหวังของทีมชาติเลยนะฮะสไตล์การลงสไตล์การเล่นมีความคล่องมีความเฉียบคมนะครับแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็มีไอดอลเป็นโรนัลโดด้วยนะครับเรียกว่าโดอ้วนเนี่ยเป็นขวัญใจของเขาในวัยเด็กนะครับแล้วก็ถูกสื่อถูกแฟนบอลเนี่ยคาดหวังว่าจะเป็น new โรนัลโดนะครับมาเฉิดฉายเปล่งประกายเนี่ยในทีมชาติบราซิลชุดเล็กครับนะชุด U23 ครับเล่นในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ากลายเป็นตัวหลักแล้วนะฮะลงเล่นทุกเกมทำได้3ประตูนะครับแล้วก็พาทีมชาติบราซิลชุดเล็กเนี่ยคว้าแชมป์ได้เหรียญทองกีฬาโอลิมปิกนะครับปี 2016 และนั่นทำให้ทีมฟุตบอลต่างประเทศในเวทียุโรปเนี่ยจับจ้องเขาตาเป็นมันครับใครๆก็อยากได้มาร่วมทัพสุดท้ายครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสามารถคว้ากาเบรียล เฮซุสมาลงสนามให้ทีมจนได้นะครับแล้วก็ทันทีที่ เปิดตัวกับแมนซิตี้เนี่ยก็สามารถทำประตูได้เลยนะครับตั้งแต่เกมแรก1ประตู1แอสซิสต์ทันทีหลังจากนั้นก็ทำประตูต่อเนื่องด้วยนะครับในฤดูกาลนั้นน่ะมาช่วงเดือนมกรานะครับมาปีฤดูกาล 2016-2017 นะครับลงเล่น10เกมทำได้7ประตูครับกับอีก4แอสซิสต์ซึ่งถือว่า เป็นที่น่าจับตามองเลยนะครับใน Premierleague นะแล้วก็ไปแอสซิสต์ใน FA คัพได้อีก1เกมด้วยนะครับถือว่าเป็นผลงานที่น่าประทับใจถึงแม้จะเล่นแค่ 11 เกมในครั้งแรกที่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหลังจากนั้นก็อย่างที่เราทราบกันครับคว้าแชมป์ให้กับซิตี้ถึง 4 สมัยใน Premierleague อังกฤษนะครับคว้าแชมป์ FA คัพคว้าแชมป์คาราบาวครับโอ้โหถือว่าเป็นนักเตะที่มาแล้วก็ใช้งานได้เลยประสบความสำเร็จได้เลยทันทีนะครับแล้วยิ่งมาอยู่ในมือของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยถือว่าสุดๆไปเลยครับแล้วก็ในทีมชาติบราซิลเนี่ยจนถึงปัจจุบันอายุแค่ 25 ปีลงเล่นไปถึง 56 เกมทำได้ 19 ประตูกับ 11 แอสซิสต์ในทีมชาติชุดใหญ่นะครับถือว่าผลงานดีใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ยังสามารถจะมีสถิติที่สูงกว่านี้ไปได้อีกนะครับยังมีโอกาสเล่นได้อีกยังมีโอกาสยิงประตูได้อีกเยอะครับเชื่อว่าสถิติไม่หยุดแค่นี้แน่นอน มาถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันสักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับผู้ชายคนนี้นะเผื่อจะทำให้คุณได้ดูการเล่นของเขาแล้วมีความสนุกมากขึ้นนะครับกาเบรียล เฮซุสเป็นคนที่รักแม่มากครับเป็นคนที่อยู่กับคุณแม่มาตลอดนะครับเพราะว่าแม่เขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะแล้วก็มีลูกหลายคนด้วยนะครับกาเบรียล เฮซุสก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่เป็นความหวังของครอบครัวครับที่บอกว่ารักแม่เนี่ยรักขนาดไหนครับเงินในการเล่นฟุตบอลเนี่ยเขาให้คุณแม่เลยนะครับแล้วเขาค่อยขอเบิกจากคุณแม่มาอีกทีนึงซึ่งก็อาจจะด้วยความที่เขาเนี่ยเริ่มต้นเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ17 16 17 ได้เซ็นสัญญาอาชีพแล้วนะครับก็มีเงินเข้ามาแล้วนะครับแล้วเงินจำนวนเยอะมากสำหรับเด็กอายุเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาเล่นใน Premierleague ก็ยิ่งได้เยอะขึ้นไปอีกเรียกว่าหลายหมื่นปอนด์ถึงแตะแสนปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งถือว่าสูงมากนะกาเบรียล เฮซุสใช้วิธีการเอาเงินให้แม่หมดเลยนะครับแล้วก็ขอตังค์จากแม่ขอใช้อะไรประมาณแบบนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความน่ารักของนักเตะคนนี้นะครับแล้วก็ด้วยความที่คุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับกาเบรียล เฮซุสก็เลยมีความผูกพันมากครับสืบเนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยมันไปถึงท่าดีใจท่าฮัลโหลของเขานะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับเอ็ดดี้เอ็นเกเทียแน่นอนนะครับแต่ว่าท่าฮัลโหลของทางด้านของกาเบรียล เฮซุสเนี่ยมันมีที่มาที่ไปครับครั้งแรกที่เขาทำท่านี้เนี่ยนะครับคือเกมทีมชาติบราซิลครับนัดนั้นเนี่ยทางด้านของกาเบรียล เฮซุสเนี่ยจะต้องลงสนามในฐานะนักเตะทีมชาตินะครับแล้วแบกความหวังเอาไว้เพราะซูเปอร์สตาร์เวลานั้นก็คือเนย์มาร์ครับเนย์มาร์เนี่ยไม่สามารถลงเล่นเกมนั้นได้ครับทำให้กาเบรียล เฮซุสเนี่ยกลายเป็นศูนย์หน้าหมายเลขหนึ่งในเกมนั้นทันทีครับและคนทั้งโลกแฟนบอลทีมชาติบราซิลทั้งประเทศฝากความหวังไว้กับเขาซึ่งมันกดดันมากครับกับเด็กอายุเพียงแค่ไม่กี่ปีซึ่งมันเป็นความกดดันสำหรับนักฟุตบอลวัยรุ่นดาวรุ่งขึ้นมานะครับถือว่าเป็นแรงกดดันมากครับแล้วคุณแม่ของกาเบรียล เฮซุสก็คือคุณเวราลูเซียครับก็โทรมาให้กำลังใจลูกบอกว่าเฮ้ย แม่ดูอยู่ลูกเต็มที่แล้วก็ไปลุยในสนามครับสุดท้ายครับทีมชาติบราซิลสามารถชนะทีมชาติเวเนซุเอลาไปได้2-0 และกาเบรียลเฮซุสก็ทำประตูได้จริงๆด้วยนะครับเขาก็เลยทำท่าดีใจเป็นท่าคุยโทรศัพท์นะฮะโดยสื่อสารไปว่าเนี่ยแหละผมได้รับกำลังใจจากแม่นะครับหลังจากนั้นกำลังใจจากแม่ก็เลยกลายเป็นท่าประจำของเขาทุกครั้งที่ทำประตูได้เขาจะยกมือฮัลโหล say hello ถึงคุณแม่ทุกๆครั้งเลยครับแล้วก็ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ กาเบรียลเฮซุสเนี่ยรักแม่มากถึงขั้นสักรูปหน้าแม่ตัวเองเนี่ยไว้ที่แขนข้างซ้ายด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นลูกกตัญญูอย่างแท้ทรูเลยนะครับเราจะเห็นว่าเขาจะมีภาพถ่ายกับคุณแม่กับญาติๆอะไรแบบนี้อยู่ใน Instagram อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวเขาอยู่หลายต่อหลายครั้งนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดยโซโล่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้ชายสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติพรีเมียม 100% ไม่มีผลข้างเคียงเสริมสร้างสมรรถภาพจากภายในสู่ภายนอกครอบคลุมทุกด้านเพื่อผลลัพธ์ที่ยาวนานเพิ่มเติมที่ soloformen.net โซโล่ลุยด้วยความมั่นใจ เอาละครับมาถึงสไตล์การเล่นของกาเบรียลเฮซุสกับอาร์เซนอลกันหน่อยครับผมเชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าที่เคยเป็นมือขวาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยคงเห็นบางอย่างของกาเบรียลเฮซุสสมัยร่วมงานกันที่นั่นนะครับก็เลยหยิบเอานักเตะคนนี้มาเป็นนักเตะอาร์เซนอลในการคุมทีมของตัวเองครับอย่างที่เกริ่นไปเฮซุสมีความสูงเพียงแค่175เซนติเมตรถือว่าไม่ใช่กองหน้าสูงใหญ่ครับแต่มีความคล่องตัวสามารถเล่นได้ทั้ง2เท้าถึงแม้เท้าถนัดจะเป็นเท้าขวาก็ตามนะครับความเร็วเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องหมายการค้าเขาเลยนะครับความเร็วความว่องไวและจมูกไวมากครับไปอยู่ในพื้นที่ที่สามารถทำประตูได้อย่างเสมอครับและผมเชื่อว่าเขาน่าจะกลายเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าของอาร์เซนอลมากกว่าเล่นด้านข้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ด้านข้างของเราเนี่ยมีหลายคนเลยแล้วก็มีอีกหลายคนที่เราจะอยากได้เข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ครับว่าแล้วไปดูผลงานของกาเบรียลเฮซุสในการทำประตูกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะทุกคนจะได้ลองมโนดูว่าเฮ้ยเขาจะเหมาะกับอาร์เซนอลมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วคาดหวังว่าเขาจะทำประตูได้ต่อฤดูกาลสักเท่าไหร่คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยกันแล้วกันครับ และนี่ก็คือกระสุนลูกใหม่ของอาร์เซนอลนะครับกาเบรียล เฮซุสครับ คิดเห็นอย่างไรกับนักเตะกองหน้าทีมชาติบราซิลคนนี้ คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับ และอาร์เซนอลอย่างที่บอกนะฮะ ยังไม่หยุดแค่นี้แน่นอน ยังคงเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้อีกหลายคนครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับ ที่คุยกันเนอร์นะครับ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ แล้วก็กดไลค์ให้พวกเราหน่อยนะครับ จะได้เพิ่มการมองเห็นให้กับพวกเรา แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้วย ผมอ่านแล้วก็ติดตามทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ ใครอยากจะแนะนำอะไรยังไงเชิญได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วเจอใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ